เดี๋ยวมาดูคันนี้ เอา เป็นยังไงบ้างครับป๋า
ไม่เป็นไรแล้ว
ทำไมถึงตกอ่ะ
ไม่รู้ มันง่วงนอนแล้วมั้ง
มันพวงมาลัยอะไรติดขัดตรงไหนหรือเปล่า
โอ้ยไม่มีอะไรเรามันเลย
เผลอเอง
ประมาทจริง
หลบอะไรหรือเปล่า อันนี้จะทำอะไรครับ
ซ่อมเลยเนาะ
ซ่อมยังไงอ่ะ มัน
ซ่อมให้มันใช้ได้
ไม่มันเป็นยังไงตอนนี้
ไม่เป็นไรเนาะ
อาการ
ซ่อมมาเบาไปนิดนึงก็ได้
อ๋อดึงอะไรขึ้นดึงอ๋อเพลาหรือเปล่า
ดัดเราเฉย
เพลาข้างเพลากลาง ขับแรงหรือเปล่าปะ ดัดเพลาครับ ตอนนี้เพลากลางขัดข้อง เนี่ย แต่พวกนี้มันเบี้ยวมันก็น่าจะ เป็นมาก่อนแล้วเนาะ ก็ซีมีเบี้ยวครับพวกนี้ก็ร้าวครับขาดหมดเลยนะเนี่ย
ซื้อมาเนาะรถแค่50,000ธรรมดาเลย
ซื้อมานานยังครับ
2 ปีแล้ว
2 ปี โอ้ได้ทุนคืนแล้วเด็กกัน
ได้กำไรได้อะไรปีแล้ว
โอ้ สุดยอดเลย
วันละ30-40 เที่ยวไปเรื่อย
นี่ครับ
เพิ่งมานี่เลยได้หน่อย
ปกติวิ่งอยู่ไหนครับ
ตามอีก อันนี้ตั้งงบอยู่40-30 เที่ยวเลยพลาด
ปกติวิ่งแถวไหน
อยู่บ้านหลัก
บ้านหลัก
ไอ้เทือกให้มาช่วย โกหกเขาทางนู่นมาที่ซ่อมรถก่อนจริงๆเลย เพราะโกหกเขานั่นแหละถึงบาป
อันนี้ โอ้โน
ตั้งเป้าสูงโพดวันนี้ข้าไว้ได้40
โอ้นั่นเลยว่าแล้วนะป๋าวิ่งเร็วสิ กะจะเอาเยอะๆเลยไม่มีรถวิ่งหรอ
พลาดตัวเอง
พลาดเองเลย จะเอาสัก40 เที่ยววันนี้ เลยวิ่งวิ่งทำเวลาเนาะ
ทำเวลา เยี่ยมหนัก
โอ้ เหยียบหนักไปหน่อย ดีแล้วคนไม่เป็นไร ปาอยู่ในรถไหมตอนตก
ก็อยู่ข้างในแล้วเนาะกำลังขับอยู่ข้างใน
มันเอียงมาฝั่งไหนฝั่งนี้ไหมล้มมาทางนี้หรือว่าทางนู้น
ทางที่ลมนี่แหละ
ล้มไปฝั่งซ้ายเนาะ ซื้อมา50,000โอ้โห วิ่งได้ 30-40 เที่ยวครับ
โอ้
ต่อวัน
อยู่บ้านหลักนี่ก็ขนาดนั้นแหละ35 30อย่างน้อย
วิ่ง สุดยอดเลยงั้นนะ
วานนี้กะว่าทำไม่ได้เลยพลาดเลย
วันนี้ว่าจะเอา 40เที่ยว
เมื่อวานได้ 25ตามกระเป๋า
อ๋อเมื่อวานได้25วันนี้ก็จะเอา50 <laughs> วันนี้จะเอา40มันวิ่งไกลด้วยเดี๋ยวป่าเนาะ
ไหว
เนี่ยวิ่งจากนี่ครับวิ่งอ้อมไปนู่นนะ นี่ครับอ้อมไปนู่นอีกนู่นไปเทนู่นครับ วิ่งไกลมากเลย เที่ยวละ100แต่ว่าวิ่งไกลมาก
คุ้มทวิ่งได้
แต่ทางสวยอยู่นะครับทางคอนกรีตถึงเลย
ดูน้ำมันไม่ไหว
แต่วิ่งไกลไปหน่อย อันนี้ทำคนเดียวเลย
โอ้นะเคยนี่เราซ่อมเสียตรงไหนซ่อมตรงนั้น
นี่ดูเหมือนมันจะ หักลงนะตรงนี้
เอาตั้งแต่ซื้อมาแล้ว
อ๋อมันเป็นแบบนี้แล้ว
ปีนี้ก็ได้แสนกว่าแล้ว
ได้แสนกว่าแล้ว โอ้ วิ่งตั้งแต่ตอนไหนครับ
โอ้ตั้งแต่ธันวาเลย
โอ้วิ่งตั้งแต่ก่อนปีใหม่เลย
ก่อนปีใหม่เลยแล้ว
ได้แสนกว่าแล้วนะ โอ้ สุดยอดครับเนี่ยรถ คำคูณด้วยนี่
ทำคู่แล้วโอ้ถ้าคนอื่นในป่านนี้ตรงนี้ไม่เหลือ ตามลงมานี่
คำคูณมากเลยครับคันนี้
นี่ถ้าตรงนี้ไม่กระแทก ปูนอ่ะ ไม่งอนะ พอดีเกียร์ฝากมันไปกระแทกปูนแรงไปหน่อย
อ๋อตรงเนี้ย ช่วงมันตกแล้วมันกระแทกกับ
มัน
ถนนครับ
แทก
คอนกรีตนะมันก็เลย
เลยคด
คด น้ำมันรั่ว
ถังสงสัยมัน รั่วแล้วโดนเสียดสี
ถังกระแทกด้วยหรือเปล่า
ไม่มันรั่วนานแล้ว
อ๋อ ยังไงต่อ ไม่แรง <coughs> ไม่แรงดันไว้แล้วครับดันเพลา แค่จะทำอะไรยกดำหรือเปล่า ยกดำครับ ให้มัน ยกให้มันดันเพลาขึ้นนะ โอ้ ยังสตาร์ทขับได้เฉยเลย <laughs> เสียงนิ่มด้วยนะ อีหยะ ตอนนี้ป๋าเทืองก็วิ่งรอครับ วิ่งอยู่คันเดียวนะ สโลใหญ่ครับตัวนี้ เป็นของเสี่ยปั๊มเลย
ช่วยจับเล็งตรงนี้ให้หน่อยนะ อย่างนี้ตรงกระดูกนั่นนะ
อย่างนี้นะ
ตรงกลาง
ไปไหม
นะ
โจ้ โจ้
รถอะไร รถอะไร
เสร็จแล้ว แก้ไขได้แล้ว
นี่
<laughs> สุดยอดจริงนะ ตัวนี้ก็หลวมแล้วนะ ตรง โอ้โห ดูเพลาสึกหมดแล้วครับตรงนี้ เนี่ยดูครับ โยกเยกได้เลยนะ
โอ้ 40 กว่าปีเลยนะรถ
โอ้โห
40
ดูครับ เนี่ย โยกเยกได้เลย
เอาตัวที่ไหน
ดัดอันนี้จ่อ ดัดเอาอันนี้จ่อไป
นี่กระดาษนี่
อ๋อ ก็จะดัดเหล็กตัวนี้ลง เครื่อง 110
เครื่อง 98
ฮะ 98 ใช่หรือเปล่า
โอเค 98
เครื่อง 98
ก็พูดแต่ 100 เครื่อง 100 แรง
โอ้
แต่ในจริงๆ มัน 98
เครื่อง 100 แรงครับ เดี๋ยวจะลองเคลื่อนตัวดูครับ ต้องเอากลับไปแก้ไขที่บ้าน ต้องไปดัดไปเชื่อมใหม่ครับ อยู่นี่อุปกรณ์ไม่ครบครับ เครื่องมือไม่ครบ แกบอกจะขับไปทรงนี้เลย <laughs> มันจะเกาะสายไฟนั่นนี่ ยังสูงเลย เอาลงอีกไม่ได้หรอปะ
ได้ เอาลงอีก
ไปอย่างนี้มันสูงไป นี่ครับ หัวมันหลุดจากเบ้านะ ผมก็ว่าอยู่ทำไมหัวมันลอยๆ โอ้ นี่เข้าแล้ว เข้าแล้ว หัวก็จะหลุด เอาไม้หนุนไว้ นี่ครับ ไม้เต็มเลยนะ หนุนไว้ก่อน พวงมาลัยก็หลุด นี่ครับ แกบอกใส่ไม่ยากครับพวงมาลัย มันจะหลุดตอนที่มันกระแทกนะครับเนี่ย ตอนนี้ก็กระโดดออกจากเบ้า มันไม่มีอะไรยึดอยู่นะ น็อตมันขาดหมดแล้ว ถอดได้แล้ว ถอดง่ายๆ เลยนะ หลุดบ่อยแล้วป๋าตรงนี้ ต้องงัดขึ้นมา มันไปติดพื้นหัวครับ เนี่ย ต้องงัดขึ้นมาคืน โอ้ พวงมาลัย มันจะสวมเข้าไปในนี้นะครับ เก็บของเรียบร้อยครับ เดี๋ยวจะลองขับดูนะ โอ้ เอ้า เพลาหลุดแล้ว ป๋า เพลาหลุด อ๋อ มันหลุดตรงนี้ครับ หลุดตรงยอยนะ เนี่ยครับ เพราะตัวสโลว์มันเอียง ยอยมันหลุด ดูควันนะครับ ควันเขาเหมือนไม่อยากจะออก เนี่ย ยอยมันหลุดครับ ต้องเอารอกดึงครับ เอารอกดึงสโลไว้นะครับ ก็จะขับกลับบ้านทรงนี้เลยครับนะ ให้มันเกาะกับรอกไว้ครับ ให้มันดึงสโลตั้งไว้ ถ้าปล่อยแล้วสโลมันจะตกครับ ยอยมันจะหลุด ตอนนี้ก็ได้แล้ว แต่ว่ายังใส่เกียร์ไม่ได้ครับ ต้องเอาไปเชื่อมครับ ไอ้เหล็กตัวยึดสโลมันขาดนะครับ เอาไปเชื่อมเหล็กตัวนี้ใหม่ สโลมันจะได้ตั้ง เดี๋ยวรอดู โอ้ ควันท่วมเลย ยอยน่าจะหลุดอีกแล้ว ไม่ได้ ลองดูอีกรอบครับ หลังจากเอาไม้หนุนนะ รอบนี้จะไปได้หรือเปล่า โอ้ มันนิ่งขึ้นนะครับ เอาไม้หนุนแล้ว น่าจะไปได้นะ แกจะขับกลับบ้านก่อนครับ เอาไปเชื่อมก่อน โอ้โห ดูครับ ปีนี้ได้ไปแสนกว่าแล้วคันนี้ นี่ครับ ขึ้นแล้ว เป็นอะไรอีก เลี้ยวขวาไม่ได้เหรอ มันเลี้ยวได้แต่ซ้ายใช่ไหม
โอ้ มันลงถนนเลย
โอ้ ไม่น่ามันถึงลงถนน มันเลี้ยวไม่มาครับ เนี่ย กำลังจะขึ้นได้แล้วครับ อ๋อ ได้แล้ว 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 โอ้ ได้อยู่ครับ โยกหน่อย โยกหน่อย นั่นแหละ ป๋า ไม้ล้มแล้วป๋า ไม้ล้มแล้ว ไปได้ไหม อ่ะ ได้อยู่ครับ เมื่อกี้ช่วงมันเอียงนะครับ ไม้มันก็เลยหลุด กระบะมันเอียงไปฝั่งโน้นเยอะ โอ้ แกสู้จริงๆ เลยครับ สุดยอดเลยป๋านี่ อ่ะ หนุนไม้ครับ เรียบร้อย มาแล้ว แกจะไปทางไหน ซ้ายหรือขวา เราจะซ้ายนะ ไหวไหมเนี่ย มาตรงก่อน ตรงก่อน ตรง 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 อย่าเพิ่งเลี้ยว เดี๋ยวล้อฝั่งนู้นตก นั่น โอ้ แกรีบเลี้ยวเกินครับ ไอ้ยะ ปีนได้เฉยเลย แกรีบเลี้ยวเกินนะ ไม้หลุดอีกแล้ว โอเค ไปได้แล้วครับ ก็เป็นกำลังใจให้ครับ สู้ๆ ครับ โอเค เดี๋ยวผมก็จะไปวิ่งงานต่อแล้วนะครับ คลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ